สำหรับวันนี้นะ ศูนย์ห้า Channel เรามาเรียน
ถึงได้เขียนบ่
แลบเคมีนะครับ
มันเป็นยังตอนนี้
วันนี้เราจะมาทำ
ระเบิด
ระเบิดนะครับ ควบคุมการทดลองด้วยอาจารย์วาริตานะครับ
เดี๋ยวมีปัญหานะคะ ระเบิดหนึ่งนะทำระเบิดไม่อยากจะเสี่ยง
ปากกาเขียนเลย เด็กมันนี่
เอ่อ
อันนี้แหละ
เอาไมค์กูไปแล้วครับ แล้วกูจะเอาไมค์ไหนพูด
ไฮโดรคลอริกอยู่ตรงนี้
ตอนนี้กำลังชั่งตวงสารนะครับ
เดี๋ยว ปากกาว่าออก
กำลังซีเรียสกันอยู่เลยนะ
ปากกาว่าออก
เอาปากกาไม่ออกครับชิบหายแล้ว
เอามาใหม่ปากกามาใหม่
ไปเอาไม้มาใหม่
เราจะทำระเบิดปรมาณูนะครับวันนี้
มันก็ปกติป่ะ
ก็ มีส่วนผสมเยอะแยะครับไม่รู้อะไรบ้าง
พี่จะยังอยู่โมเดล
เอาผมพูดดิ
สองอัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
สองอันนั้นป่ะ
ผสมผสมใส่กันนะครับ
ของฟูของฟูสอง
มาครับ
เอาผมพูดสอง
ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ ผงฟูก็สองใช่ไหมครับ
เจ็บไหมใน
อาจารย์ผมครูเอาเจีย
พอนะผมเลย
สองอันค่ะ
วันนี้มีสาระกันนิดนึงนะครับ หลังจากที่อัพคลิปไม่มีสาระ
ซาร่า
อ่าซาร่ามันอยู่ตลาดด้วย
ซาร่า
ต้องขายไหมค้าขาย
เรียบีเกอร์มาใส่น้ำ
ศูนย์
ซีซี
โดนครับเต็มที่เลย
นี่ครับสารทำระเบิดของเรา
กรัม
โอ้โหจักอยู่หรือมั้ง
ไม่รู้อะไรครับโซเดียมนะครับคาร์บอนเอกครับ
ไม่ต้องเขียนกำกับไป มือสั่นนะเว้ย
นี่ก็จะเป็นการเพิ่ม อวัยวะของนายภูวดล
ไนโตรกลีเซอรีนไง
ของน้องภูวดลนะครับเพิ่ม สมรรถภาพของน้องชายครับ ตายครับตายครับ เขาอยากทดลองนะครับ
เป็นยาเซ็กนะฮะเป็นยาเซ็ก ใส่เยอะๆจะได้แข็งนานๆ
เสื่อมเลยนะครับ แล้วเราจะผสมใส่บ้องกัญชา
เราพอกันชา
เนี่ย
อันนี้ผมมาได้กับคนเดียว
น้ำการอะไรบ้างได้น้ำก๊อกน้ำก๊อกไม่ใช่น้ำไก่
โบ
เฮ้ยมันต้องฟีดมันต้องฟีด
ฟันออกฟันออก
เตะอีกสองเมตรเตะสองเมตร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขียนอยู่
สองเมตรสองเมตร
โอ้มันเก่าแล้วมันจะหาอะไร
ควันขึ้นเลยครับเดี๋ยวสักหน่อยตูมตามแน่นอน
เมื่อไหร่ก็
จุ่มเข้าไป
อาจารย์มึงจะใส่กัน
อะไรนะ
นี่ครับนี่คือ สารสกัดจาก
เก้าเก้า
มุยหมามุยอินเดียนะครับ อันนี้เป็น
โอ้อาจารย์โคตรเป๊ะเลยนะ
เป็นไรครับ
ลืมแล้วครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่างมันครับ
วายยังสุยสุยตีงลงรู้ซื้อรู้จะบอกโค้ดมา
เป๊ะมากเป๊ะมาก
อ่านกูเคลียร์ลงอาจจะเปลี่ยนบอกข่วยเอ้ย
เออเขียนศูนย์จุดห้าแหละ
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์
เขาเรียกว่าเป๊ะเว้ย
โอ้ยเมฟเมฟ มากับเมฟ
เอา เฮซีไอวันนี้เร็ว
เอาศูนย์สองซ้อนมาเดียว ซ้อนกันดิ
ทำฟอง เขียนชื่อเขียนชื่อ โอ้สุดยอดเลยมึง
ท้ายพูดเลยท้ายพูดเลย
ก็ได้
ตายแล้วเนาะ
หลายแค่เรา
แกได้แต่สกิจะนั่น
ยี่สิบสอง
เอ่อ
อยากอยากเอาลง
อ่านออกอยู่
ไม่ไม่
เอาใจ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันใส่นะ
สี่ แล้วแค่ไปเองนะมันเย็นเต็มตู้
เอาตาเดียวบอก ตาเดียวบอก
สามสี่
สามตัว
มีเกลือไหมได้เนี่ยมีเกลืออีกสอง
ไม่เอาแล้ว
อย่าเย็ดเอามาจอที่แตกไง
โอ้ เจ้าเนาะแผนกไทย เออสั่งสอน
ฮะ
พูดตามไปแล้ว
น้ำหนักเท่าไหร่